สวัสดีทุกคน วันนี้ก็อยู่กับไทอุดรเหมือนเดิมเด้อเพิ่มเติมคือ เราต้องซ่อมอีกแล้ว งานนี้งานงอก โอเค ไป เปลี่ยนสายกีตาร์เมื่อเช้าพี่เพชรขึ้นไปดู แล้วมันสายมันขาด เราก็จะมาจัดการกับ สายกีตาร์ของเรานั่นเองเพราะว่า เราซื้อมา ตั้งแต่เราซื้อมาเรายังไม่เคยได้เปลี่ยนสายสักทีนึง นี่แหละ อุ้ย เฮ้ยบ่ได้บ่ได้จะขยับบ่ได้ห้ามขยับเด็ดขาด โอเคไหม ตั้งแต่เราซื้อมาได้ก็ นานแล้วแหละ <coughs> สายมันอาจจะเป็นสนิมมั่ง แต่นางก็สู้ชีวิตมาก ก็อยู่กับเรามาจน นางไม่ไหว นางหมดอายุขัยของนาง โอเค นี่แล้วก็มาจัดการทำความสะอาดก่อน โอเค เราก็ต้องซ่อมบำรุงกันต่อไป ไม่บอกขึ้นวะ หมุดบอกขึ้นได้เลย โอเค ดอกแรกออกมาแล้ว หมุดตัวแรก สำคัญ หมุดตัวนี้ห้ามหักเด็ดขาด มาแล้ว หมุดตัวแรกขึ้นมาแล้ว ตัวที่สองก็ขึ้นมา โอเค ตัวที่สามเด็ก ขึ้นยังไม่ขึ้น ตัวสี่โอ้ หยุดหยุดหยุด โอเคตัวสี่ ขึ้นมาแล้ว การกำหนดตัวแรกกัน ไอ้พี่อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้แหละ โอเคหมุดตัวแรกขึ้นแล้ว โอเค นี่แหละของที่เรา ต้องซ่อม <coughs> มันเป็นของรักของเราเราต้องดูแล เขาหน่อย อย่างว่ามุดตัวนี้บ่ขึ้น จะเลื่อนทำไมล่ะ โอเค หลุดทั้ง <coughs> สองหมดแล้ว อย่าเพิ่งหัก เด้อ โอเค เป็นอะไรที่เราต้อง ทนุถนอมนางหน่อย เอา แล้วสายค่อยไปไหนเนี่ย โอเค นี่เราก็จะมาดูกันว่าอันไหนคือ หนึ่ง อันไหนคือสอง โอเค ชัดเจน หนึ่งตัวนี้ โอเค ไป เรารู้ตำแหน่งแล้วทีนี้ก็จะง่ายแล้ว โอเค เราจัดการสายหนึ่งกัน โอเค มดอย่าขึ้นมาทำไมล่ะ ต่อไปก็จะเป็นสายสองนั่นเองนะ สายสองก็วางหมด เลย ตรงไม่ตรง โอเค ลงหมดสาย 2 ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นสาย 3 ซึ่งมันเป็นไปได้ยังไง เพราะว่าพี่เพชรยังไม่เคยเปลี่ยนตั้งแต่ซื้อมา นี้ก็ลองมาตั้งเสียงดู ตั้งเสียงไปเสียงมามันขาด ก็เลยก็จำเป็นต้องเปลี่ยน นั่นแหละ <coughs> โอเค เราต้องซ่อมบำรุงของรักของเรานั่นเองเด้อ โอเค ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวพี่เพชรทำงานก่อนเด้อ นี่ ฝากดูคลิปดูโฆษณาให้หน่อยเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน